มูสทองคำแห่งโซนาเรียนะ ส่วนในตัวด้านขวาเนี่ยรอคลิปหน้า ไอ้ก้างปลาบินได้ตัวนี้ รอคลิปหน้าฮะ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นไอ้กวางมูสทองคำแห่งโลกโซนาเรีย ไม่ใช่อะไรหรอกครับ กวางมูสผมตกเป็นเป้าหมายครับผม ในเซิร์ฟปกตินะ ตกเป็นเป้าหมายของทั้งเคนดิวทั้งอะไรมากมายครับ แต่ผมตบมันเละได้ไม่เชื่อดูจากเลือด อันนี้รีไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ ความจริงมันเหลือเลือดแค่พันกว่าๆเอง เฉียโบเรียวโบเรียว ไอ้โบเรียวไฮโบเรียว เราไม่สุงสิงกันนะ <laughs> โบเรียวนะ ไม่เอานะโบเรียว กูไม่เล่นด้วยนะโบเรียว ผมว่าเราไปครับผม หรือว่าผมจะไปขวิดโบเรียวเล่นดี เอาไปว่าเดี๋ยวขวิดโบเรียวสักสองสามทีแล้วรีบๆวิ่งออกมาแล้วกัน มันไม่ได้เปิดอาณาเขตไว้ด้วยนะนั่นน่ะหรือว่าเปิดไว้ว่ากูดูไม่ชัดไม่เป็นไร ถ้าโบเรียวมันตื่นแล้วเราวิ่งอันนี้ทันทีครับ นอนนี่มึงเจอกู AFK ถามจริงโบเรียว AFK มึง AFK เหรอไอโบเรียว กดถอยหลังรอ เต็มตัว ถอยหนี ถามจริงโบเรียวกด AFK เลยนะ แต่ยังไงเราก็จะไม่ประมาทเด็ดขาดครับ นั่นไงมาละคุยคุย โอ้ย600โอ้ย600โอ้ย กูไปแล้ว โอ้ยเหี้ยเหี้ยมันไม่ได้ AFK ว่ะ โอ้ my god กูตุย กูตุยกูบอกเลยโบเรียวแม่งไม่ได้ AFK กูตุย โอเคครับเร็วกว่าที่คิด โอ้เรียบร้อยกูตุย กูตุยเลยโบเรียวแม่งไม่ได้ AFK แป๊บหนึ่งโบเรียว มึงค่าตัวเช่ากู อันนี้ต้องเช่ามาราคาแพงไม่มีตังค์ไม่ใช่อะไร มึงค่าตัวเช่ากูไอ้โบเรียวมึงไม่รอดแน่ มึงเจอก้างปลาติดปีกกู มึงเจอบินโฉบมึงเจอก้างปลาติดปีก ก้างปลาติดปีก บินไป ไปเร็ว บินไปเบิร์ดกระโหลกโบเรียวเลย บินไปแล้วก้างปลาติดปีกอย่างกูนะ อีจูไหนไปจำไปจำไปยังกูเบื่อแค่นี้ชีวิตของมึงตุยแน่ไอ้โบเรียว ถ้ากูไม่บินเข้าหน้ามันนะโบเรียวต้องกัดดากมัน น่าจะได้เห็นกันแล้ว สภาพโบเรียวประมาณนั้นแหละ ไอเนื้อที่ผมคาบอยู่ในปากน่ะ นั่นแหละครับผม โบเรียวโอเดนนะ ไอเนื้อที่ผมคาบอยู่ในปากนั่นแหละครับโบเรียว จำนั่นแหละเว้ยคือโบเรียว มันคือโบเรียวไอ้ตัวอะไรเนี่ยกดเช่ากดสุ่มเช่าไม่ได้ tier อะไรก่อนพี่ tier อะไร damage เป็นไงเลือดกูรู้แล้ว tier 4 damage อุ้ย damage ใช้ได้ มึงไปเข้าอู่ก่อนไป แล้วเอาไอ้นี่ออกมาแทน โอเคครับ หลังจากที่ได้เห็นทุกคนสภาพโบเรียวที่มันฆ่าไอ้ตัวกวางมูสผมก็ นั่นแหละครับ โอเคจบ